ก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จในการเดท เธอจำเป็นต้องเข้าใจในตัวผู้หญิงฉันเลย เขียนสคริปต์ที่ผู้หญิงทุกคนอยากได้ยินไว้ให้เธอเอาไว้อ่านนะ ถ้าเธอพูดตามนี้ รับรองได้ว่าผู้หญิงทุกคนต้องหลงรักเธอในทันที
จริงเหรอ
ลองพูดดูสิ
เธอเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ เธอเป็นผู้หญิงที่มีสไตล์และมีความเป็นหญิงสูง เธอเป็นเพื่อนแสนดีถ้อยคำดีๆทั้งนั้นเลย
ฉันบอกแล้ว
เธอเป็นเพื่อนแสนดี ที่จริงเธอเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันน่ะ เป็นความคิดที่ดี แต่ตัดเพื่อนคนอื่นออกได้ไหม แล้วเราเป็นเพื่อนกันตลอดไป อีกอย่างหนึ่งเราควรตัดญาติที่ไม่สนับสนุนความสัมพันธ์ของเราซะ แล้วก็เราควรทำงานที่เดียวกัน เพราะเท่าที่ฉันรู้มานะ ถ้าเราพิงเพื่อนๆทั้งหมด ตัดขาดจากครอบครัวและทำงานด้วยกัน เราสองคนต้องเป็นคู่ที่มีความสัมพันธ์ราบรื่น แบบนี้จะได้ผลกับสาวทุกคนเหรอ เธอโอเคหรือเปล่าอ่ะ
ฉันสบายดี แค่ ไม่เคยสังเกตว่าเธอเป็นคนหน้าตาดี
โอ้ขอบใจนะ
จะงอยปากเธอใหญ่ดี
ขอบใจมาก
แล้ว เธอเออพอจะบอกได้ไหมว่าคิดจะชวนใครไปดินเนอร์มื้อสำคัญนี้
ที่จริงก็นึกไว้แล้วล่ะ
ฉันรู้จักเธอไหม
น่าจะรู้อ่ะที่หน้าที่ร้านถ่ายเอกสารนั่นไงล่ะเธอจะมีจะงอยปากใหญ่กว่าฉันอีก เอ้าขอบใจนะที่ช่วย
โทรหาได้ตลอดเวลานะ
<laughs> โชคดี <laughs>
หวัดดี Daffy
ฮะ Lola มาทำอะไรที่นี่
ชวนสาวไปเที่ยวหรือยัง
ชวนแล้ว
กำลังจะออกไปกับเธอเหรอ รู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้างเธออาจจะก่อเรื่องหรืออันตรายรู้ไหมว่าผู้หญิงทุกคนไม่ได้แกร่งเหมือนกับฉัน
ไม่หรอกที่น่าเยี่ยมออก
ชื่อทีน่าเหรอ <laughs> ใช่ชื่อจริงที่ไหนเป็นชื่อตั้งเองเหมือนบอลสวิกหรือแคทรัค
ฉันว่าที่น่าน่ะเป็นชื่อจริงนะ
<gasps> เธอถูกหลอกเข้าเต็มเป่าแล้วล่ะนะ
ฉันว่าเธอควรกลับได้แล้วล่ะ
ได้ เธอกำลังพลาดครั้งใหญ่เลย ทีน่าน่ะ crazy เธอเป็นคน crazy เธอเป็นพวก crazy ที่ใช้ชื่อปลอมเพราะเธออาจเป็นสาวโรคจิต
ฮะ
ฉันจะทิ้งบันไดเอาไว้นะ ไว้ใช้วันหลัง ฉันเสียเข้าไปไม่ได้ ต้องสกัดเดทนี้แล้ว และฉันเพิ่งจะนึกออกว่าต้องทำยังไงแปลกไหมพูดคนเดียวไม่ไม่แปลกตัดผมหน่อยไหมไม่รู้สิตัดสินใจเองได้นี่อู้ไอเดียไม่เลวเลย
เฮ้ Lola
โอ้หวัดดีบัก
คุยกับ Daffy แล้วเป็นไงบ้าง
เยี่ยมเยี่ยมมาก สุดยอดไปเลยไม่มีอะไรสุดยอดเท่านี้ละ
ว้าวขอบใจอีกครั้งที่ช่วยไว้ฉันจะตอบแทนเธอนะ
คืนนี้เลยไหม ดินเนอร์
โอ้เออไม่รู้สินะ
เธอต้องกินนะ
เออ
ธนาไปดินเนอร์กันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่หวานแหววหรอกนะ
เออโอเค
เยี่ยมฉันเพิ่งเจอร้านอาหารร้านหนึ่งมาเป็นร้านที่ค่อนข้างสบายๆและก็ส่วนตัว
เนี่ยนะสบายๆและส่วนตัว
ใครบอกสบายๆและส่วนตัวเหรอ
เออเธอแหละ
โอ้โอ้ใช่ เออฉันหมายความว่าค่อนข้างหรูและดูดีบางทีฉันก็ใช้คำปนกันอย่างพูดคำว่าฟองสบู่จริงๆแล้วหมายถึงรถปิกอัพหรือพูดว่าเจลลี่แต่จริงๆแล้วหมายถึงเออเรือนะ
จูบฉันทำไมอ่ะ
บางครั้งฉันจะจูบก่อนเดินไปนั่งที่โต๊ะอะนะ